มันแซ่บสิ พอเคยได้กินนี่คือปะ
กินเนี่ย
ป้าแซ่บเนาะ
แม่
เชิญนะคะ ฮะ
สูตรมันเป๊ะ
เห็นไหม มากี่คนคะ
สามครับ
นั่งข้างในเลยนะครับ จะมาแดด เก่งบ่มีเวลากินข้าว น้ำยาแซ่บนะ
อร่อยไหม กินดี
เอากินดีๆ ยังไง กินสิมันจะเกิดเนาะ ไม่กินดีๆ มันใส่
โอ้ย ตกใจ อ๋อ สวัสดีครับ
เอ้า
เชิญครับ
ไปยังไงมายังไง
สวัสดีครับ เชิญครับ
มาเลยแท้
ไปมาเลยแท้
ตำยังโจ้
มาจากไหนนี่ ไปดูหมอลำกันมาติ ที่ไหน
ปาด น้ำยาขนมเส้นแม่แซ่บอีหลีเนาะ
จนเบิด
มันแซ่บโพดแซ่บว่าเถอะ
เบิดก่อนหมู่
คือแม่หิวซื้อ แม่บ่ทันกินข้าว
บ่แม่นดอก สูตรมันเป๊ะ
จี่ไก่กือเนาะ
แม่
แม่น
เออ
อะไรแซ่บสุด
ถามเลย
ขนมจีน
อันไหนแซ่บก็ถาม อันไหนแซ่บ
อันไหนแซ่บมันบ่ลูก
ขนมจีน โจ้ขนมเส้นเหรอ สอง
มาร้านนี้แซ่บเบิดซุอย่าง
เดี๋ยวสิ
เหลือแต่บ่แซ่บ
ตำปลาติโจ้
นี่จะกินตำทะเล
ตำทะเล
เอาตำยัง
มีทะเลไหมครับ เอาทะเลรวม
ตำทะเลมีหนึ่ง ตำระเบิดลูก
ตำระเบิดลูก แม่มีตีนบ่ แม่มีตีนบ่ มีตีนไก่บ่
มี
เอาตำตีนนำ
จ้า เช็คมาเลยลูก เขียนไปเลย ถ้ามันไม่มีตำตีนก็ตำตีนจังสิแม่
เขียน
แม่บ่ทันได้กินข้าว
อะไร
แซ่บบ่ครับเก่ง มันก็ว่าแซ่บบ่ครับ น้ำยาลาว น้ำยาจี่ไก่กือ มาหัวขวนมันคนกิน ถ้าไม่หิวแม่
เออ หิวกิน กินเยอะๆ เลย พี่อายเลี้ยง เก่งจะสั่งอีกนะ เก่งสั่งเพิ่มอีกสามนะ เอออากินหมดมันมา มีขาวหนึ่งขนมจีนน้ำยาป่าสอง ไหนไม่มีตำตีนอ๋อเขียนข้างบนนี่ไงตำตีนไก่หนึ่งตำทะเลหนึ่ง เลือกเลยลูกเอาลูกชิ้นเหลือแค่นั้นน่ะจะหมดตู้แล้ววันเนี้ย จะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก อะไรอีกอะ ลูกชิ้นหมดแล้วลูกชิ้นจะหมดแล้ว
หืม
ฮะ
เอาตำทะเลเปรี้ยวๆจริงป้ากินอันนี้อยู่
ลูก
ลูกชิ้น100
ครับลูกชิ้นเลือกไปแล้ว
จ้า
เพราะว่าพอดี
โอ้เอา
กูบ้านนี่กินหยังเนาะจู่
อ่าแซ่บนะ อ่ำ
เอา
อ่ำ
แซ่บเด้อ
จ้า
ลูกค้ารอก่อนแม่ค้าหิว ลูกค้าหิวก็รอก่อนว่าแม่ค้ากินอยู่
แม่กินเงินนะจ้า
จัดตัว
เชิญนั่งครับ แม่นั่งรอนี่ก็ได้
จะฝากลูกไม่กินน้ำก่อน
กำลังจกตา พ่อกำลังทำ พ่อกำลังทำให้
พี่เก่งไปไม่ได้ยินเลย
ที่ไหนอีก
ปฐมนี่ดีบันเทน
เอาใกล้ๆเนี่ย ไม่รู้ กล้าไปถ้าออกจากอันนี้กลัว
ออกจากไหน
ออกจากแก้งคอกลัว
ว่าเป็นผู้ใด คิดที่อื่นไป